เข้ากับหนังหน้ามึงไหมเนี่ย
มีแต่น่ารักนะ
อืม
เนี่ย
เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะอันเนี้ย
เนี่ย
มันเหมือนแมวกวักอ่ะแมวญี่ปุ่น
แต่เขา ชอบพวกปลายคาสีอย่างเงี้ยพวกสีเบจ อุ้ยสีเบจ อุ้ยกูอยากได้อย่างนี้เนี่ย
เออเรื่องของมึง เฮ้ยรูปคุ้นๆนะรูปคุ้นๆนะ
ไหน
นี่นะเอาอีกรอบนะ เฮ้ยลืมไปตรงนี้มันเสีย แคปด้วยอันนี้ดีกว่า3 2เช่
เฮ้ยเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมทำอะไรจะตีหัวเหรอ
มีรอบปงประชนอยู่ข้างหลังด้วยเว้ย
พอแล้ว
ไม่มึงพอเหอะสงสาร
เพลงไทย ว้าบ้างละจัน เย้
เย้
เฮ้ยนักเลงนักเลง เนย
เนี่ย เข้มอ่ะเข้มอ่ะเนี่ย
เข้ม
เดินไปให้มันฟาดดิ
แคปชั่นแคปชั่น
นี่ก็เดินให้มันฟาดเนาะ
ถ่ายเลยเออ
เดี๋ยวค่อยไปแคปเอาในคลิปเนาะ
เออ
พอเถอะสงสารมัน
ยิ้มจนเจ็บแก้มแล้วพี่ ก็ว่าไปดูจุดอื่นกันอ๋ออุ๊ย
นกฮูกเหรอปลา
หมอนมากระรอง
เออมากระลอง
กูอยากได้ไส้
หน้าแดกเหรอ
ชาเขียวเหลือไส้ชาเขียวอยู่อันเดียว
มันหลายไส้
มึงสาวกนี้ยี่หมา
เฮ้ย
จะแดกใช่ไหม กินนั่น
นี่นะเด้มึงตัดต่อลูก
ว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้วโอ้ยโอ้ย ทางนี้ก็ไม่มีใครยอมใครเว้ย
โปรดทราบ พนักงานท่านใดที่เกิดในเดือนกันยายน กรุณาติดต่อกับที่ห้องประชุมครับ
คล้ายๆก่อน
โปรดทราบ พนักงานท่านใดที่เกิดในเดือน
เฮ้ย
ตุ๊กตาพี่เบิร์ดคืออะไร
กันยายนกรุณาติดต่อกับที่ห้องประชุมครับ
จิ้งจอกจิ้งจอก
หมาจิ้งจอกไงก็ถึงบอกว่าหมาจิ้งจอกแล้วสีแดงด้วยนะ สีแดงด้วยมึง
ทำไมมึงเป็นอะไรสีแดง อ๋อ
พอเลย